ฝนมาพอดีเลยนะ มารอบนั้นนะ ข้าวยังเล็กๆ อันนี้ออกรวงแล้วนะ นี่ คือไวมากอ่ะ เนี่ย ตอนนั้นมาข้าวเขายังเล็กๆอยู่เลยนะ แต่มารอบนี้ดูข้าวเขาอะ ออกรวงแล้ว นี่นะเคยมาหว่านนี่ไง หว่านแหนี่ แต่วันนี้ไม่ได้มาหว่านแหแล้ว มาหว่านอาจจะสองสามทีแหละ มาปักเบ็ด ดูดิ โอ้โห ข้าวแบบ มายืนนี่ข้าวได้ ได้กลิ่นข้าวตอน บรรยากาศตอนเย็นๆเลยนะ เนี่ย ไวมากอะดู ทุ่งนา รอบหน้ามานี่เกี่ยวได้เลย ฝั่งนู้นเหลืองหมดแล้วนะ ทางนู้นเหลืองๆเลยนะ นู้น ออกเหลืองๆเลยนะ น่าจะเกี่ยวได้ อันนี้ เดือนกว่าเขาเกี่ยวได้แล้วเนี่ย เพราะตอนนั้น แป๊บเดียวเองนะ เนี่ย แป๊บเดียวเลย ไวมาก ดูอยู่หญ้านะ มีหญ้าขึ้นแข่งกับข้าวเลยนะ สูงสูงเนี่ย ต้นหญ้าขึ้นขึ้นแข่งกับข้าวเลยอะ โอ้ย หลับหูหลับตาฝนก็จะตกนะ วันนี้กันมากันกหกคน <laughs> วันนี้มาหกคน นู่น เตรียมตัวแล้ว ผมมาถ่ายคลิปอย่างเดียว เดินตามตูดเขา <laughs> มีก็ได้หาหรอก เพราะว่าเราทำคลิป เตรียมเบ็ด อันนี้ไปดักหนูก่อนเหรอ ไปดักไหน
นะแถวแถวแถวนี้แหละมีหนูด้วย
ที่เราดักนั่นเหรอ
เออ
หรือว่าเดินไปไกล
เอานี่ไผสิกินน้ำกินกาแฟกาแฟแม่กาแฟก็บ่ได้ซื้อ
นู่น
ไม่ใช่เจ้าเนาะ
ผมซื้อมาอยู่หกซอง
เหรอ กาแฟซื้อมาอยู่เหรอ
อ่าหกคนคนละซองพอดี
เออเดี๋ยวจะฝานมะละกอก่อนนะ เดี๋ยวจะตำมะละกอด้วยเนี่ย มาเด้อมากินตำมะละกอกันเด้อค่ะเด้อ
<laughs>
กินข้าวป่ากันนะคะ
ผมมากินกันทุ่งนาเลยครับ
แซ่บๆค่ะ
เมียจะติ่งมาด้วย
ตำมะละกอใส่หนมจีนนะคะ อยากกินก็มานะคะ
ตำมะละกอใส่ขนมจีนนะ อุ้ยลมโชยอย่างเงี้ยได้กลิ่นข้าวนะดูน่ะเห็นไหมเหลืองๆนั่นน่ะ อันนี้จะเกี่ยวได้แล้วเนี่ย
มาอาทิตย์หน้าได้เกี่ยวเลยนะ
เออเนี่ยเรามาตั้งแต่เล็กๆเนาะ ตอนนั้นน้องหวานเล็กๆเลยนะเฮ้ยผมผมว่าประมาณเดือนเดียวนะที่ไม่ได้มาเนี่ยทำไม งามจังวะ
เกี่ยวแล้วจะได้เกี่ยวแล้วค่ะ
โอ้โห ไวมากอ่ะ
ขอบไหน
ฝนก็มามืดเลย
ขอบมันนั่นขอบมันของลูกค้าขอบกุ้งมัน
ฝนก็มา
เอาขึ้นไป
มาแต่ฝนนะอย่าลมอย่ามา ลมไม่มาได้ไหม
ลมลมโชย ลมโชยมา กระเนิมเลยกระเนิมเลยกระหน่ำเลย
โอ้โหดูลม ดูลมดิ ฟังเสียงลมต้นไม้ต้นนี้ แต่ผมไม่ได้อยู่ใกล้ต้นไม้นะผมอยู่ไกลนี่ ผมอยู่ทางนี้ผมไม่ได้อยู่ใกล้ต้นไม้ต้นนี้
ให้เลย
โอ้ดูลมลมลมโชย ต้นข้าวเห็นไหม ดูดิดูดิ วูบวูบเลยลม บรรยากาศดีๆ มันตกไม่แรงหรอกนิดเดียวแหละเนี่ยดูแล้วนะ มันมีแต่ลม กี้มาถึงตกเลยไปบ้างแต่มามืดเลยนะนุ่น มามืดเลย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ